เราหุงไว้ ตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้ว เราก็เลยเอามาผัดค่ะเย็นนี้ ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆและสวัสดี FC ช่องโดโด้พาเที่ยวที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ครูตั๊กมีเมนูมานำเสนอนะคะเพราะว่าเลิกสอนซัมเมอร์เร็วนะคะ ก็เลย มา เอาข้าวที่เหลือนะคะมาทำข้าวผัดกะปิชะอมนะคะ ข้าวผัดกะปิชะอมของครูตั๊กก็ง่ายๆเอาเป็นสูตรง่ายๆที่เรามีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่เราซื้อชะอมมาแค่นั้นน่ะนอกนั้นก็มีอยู่ที่บ้านหมดเลย มีหมูสับนะคะ มีไข่ แล้วก็มีกะปินะคะกะปิแล้วต้องขอบคุณร้านอะไรนะ นี่ค่ะ ขอบคุณร้านอะไรก็ได้กะปิมานะคะเป็น FC เจ้าของร้านลิบบ้านะคะ เมื่อก่อนเป็นส้มตำป๊อกป๊อกตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นชื่อร้านใหม่นะคะ เจ้าของร้าน ท่านบอกว่าเห็นคุณตั๊กชอบทำอาหาร แล้วก็เห็น ทำข้าวผัดกะปิที่สุพรรณที่ดูนะคะ แล้วคุณตั๊กก็เลยบอกว่า ก็ดีเหมือนกันวันนี้ ได้นำมาใช้เรียบร้อยนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะท่านเจ้าของร้านลิบบ้านะคะที่
โฆษณาให้หน่อยร้านลิปล่าเนี่ยเป็นร้านอยู่ถนน
ลิบบ้าท่าน ราชพฤกษ์นะคะถนนตัดใหม่
ไม่ใช่ราชพฤกษ์ถนนพรานนกกาญจนาภิเษกตัดใหม่
ถนนตัดใหม่นะคะ
อยู่ในโซนเดียวกับตรงนั้นมีร้านก๋วยเตี๋ยวรสดีเด็ดอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าร้านเขาตอนนี้เปลี่ยนเป็นบรรยากาศริมคลองนะบรรยากาศดีมากอาหารอร่อย
หอมหอมค่ะ ใช่ใช่ค่ะ บรรยากาศดี อาหารอร่อยมากสะอาดสะอ้านนะคะ
มีทั้งอาหารอีสานอาหารฝรั่ง
ใช่ค่ะ
มีน้ำองุ่นองุ่นกินด้วยนะ
ค่ะ ค่ะคุณตั๊กก็เลยได้มาคุณตั๊กก็เลยจะเนี่ยค่ะ
สนใจ
กะปิเนี่ยคุณตั๊กก็ผสมกับน้ำอุ่นแล้วนะคะ น้ำอุ่นเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ยค่ะ น้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ละลายให้มันละเอียดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะเอาลงไปผัดนะคะ
กะปิสีสวยดีด้วยนะ
กะปิโอเคหอมหอม กะปิอย่างดีค่ะ
เป็นกะปิที่ทางร้านเขาทำกับข้าวให้ลูกค้า
ก่อนอื่นคุณตั๊กขอ ทำไข่ตอกไข่ใส่ข้าวก่อนค่ะ เพื่อที่จะว่าไม่ให้มันลองดูนะคะ สูตรนี้ไม่ให้มันติดกระทะ <laughs> แล้วไข่มันก็จะหอมที่เราทำนะคะ นะคะ เอาไข่ลงไป เพื่อนๆอาจจะบอกว่ามันจะไม่คาวเหรออะไรมันไม่คาวนะคะ ข้าวหอมมะลิเรียงเม็ดเป็นข้าวเก่านะคะ ที่เราหุงไว้ ตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้ว เราก็เลยเอามาผัดค่ะเย็นนี้ ค่ะ ให้มันเข้าเนื้อนะคะ แล้วเราเอาลงไปผัดมันก็จะเรียงเม็ดสวยงามนะคะ ข้าวมันก็จะเรียงเม็ดสวยหอมกรุ่นเลยนะคะ ลองดูนะคะเพื่อนๆ รับรองไม่คาวข้าวนี่เด้งมากนะคะ เราเอาแบบง่ายๆนะคะ ไข่ก็คลุกกับข้าวเรียบร้อยเลยนะคะ คุณตั๊กก็จะเอาลงไปผัดนะคะ
นี่ถ้าข้าวไม่ดีเม็ดไม่สวยข้าว ไม่ร่วนซุยก็ไม่ได้นะแฉะมันก็ใช้ไม่ได้
โอเคค่ะคุณตั๊กก็จะลงผัดนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ขณะที่ กระทะยังไม่ร้อนนะคะคุณตั๊กก็จะ ตอกไข่เอาชะอมก่อนค่ะใส่ชะอมเลยค่ะ เอาง่ายๆนะสูตรง่ายๆเลย ไม่ต้องอะไรมากมาย แล้วไข่คุณตั๊กก็จะใส่น้ำปลาหน่อยนิดนึงเพื่อให้มันหอมนะคะ ให้มันไข่ชะอมมันมีรสชาตินะคะ นิดนึงค่ะ แล้วก็ตีไข่นะคะ เพิ่มอีกไข่อีกฟองนึงก็ได้ให้มันไข่มันน้อยไป ที่คุณตั๊กไม่ตัดชะอมอันเล็กๆเพราะอะไรป่ะคะเพื่อให้ความสวยงามนะ <laughs> เพื่อความสวยงามที่จะทอดให้มันมาแผ่นๆใหญ่ๆนะคะ
หมายถึงเด็ดชะอมไม่ได้เอา
เด็ดชะอม
ก้านเล็กก้านน้อยมาด้วยใช่ไหม เอาแต่
ไม่ใช่เราก้านไอ้แบบให้มันดูดีให้มันสวยนะคะ
เด็ดก้านสวยๆมา
เด็ดก้านสวยๆมา
ไม่ได้รูดเอาเป็นใบเล็กใบน้อย
ก่อนอื่นนะคะคุณตั๊กก็จะทอดชะอมก่อนนะคะ
เนี่ยให้เพื่อนๆดูว่าเนี่ยครูตั๊กรูดอย่างเงี้ยคุณถือดูสิ เนี่ยไม่รูดเอาหมดว่างั้นเถอะ
เอายอดอ่อนๆนะคะ
ยอดอ่อนๆใบสวยๆ
น้ำมันไม่ต้องเยอะมากนะคะ อมก่อนเพื่อที่จะเอาให้มันกลิ่นของชะอมมันติดกระทะนะมันจะหอมอร่อยนะคะ จะได้ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ย เวลามันไข่มันเซ็ตตัวนะคะค่อยๆเกลี่ยออกนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ไม่ต้องยากมาก เห็นไหม มันก็จะ ชะอมก็จะหมุนได้นะคะ มันเซ็ตตัวเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็จะกลับชะอม
พี่โรกินเป็นนะเนี่ยไข่ชะอมชอบ
เป็นชอบ
ไข่ชะอมเนี่ยชอบมากโดยเฉพาะเอาไปใส่แกงส้ม เดี๋ยวได้กลิ่นเดี๋ยวจะวิ่งเข้ามาในครัวใช่ไหม ได้กลิ่นหอม
ให้มันเหลืองๆหน่อยนะคะมันจะน่าทาน
แต่โดโด้ไม่ค่อยหิวหรอกวันนี้เมื่อบ่าย3 โมงกว่ากินพิซซ่าไป
กลับอีกข้างหน่อยแป๊บนึงค่ะ
หอมฉุย
เสร็จแล้วคุณตั๊กก็จะตัดเป็นชิ้นๆหน่อยนะคะ ชิ้นไว้นะคะ เพื่อจะเอาลงผัดมันจะง่ายเป็นคำๆนะคะ
ข้างใน ให้สุกถึงข้างในหน่อย
ตัดพอดีคำ
หอม
ค่ะเอาหอมกลิ่นหอมให้ กระทะนะคะ
ยิ่งขยี้ชะอมยิ่งหอม
ให้ชะอมเหลืองๆนะคะ อันนี้ใช้ไฟปานกลางนะคะ เนี่ยเห็นไหมมันจะเหลืองแล้วมันจะสวยนะคะ
พยายามทำให้หอมที่สุด
พยายามให้
ความอร่อยอยู่ที่ขอกลิ่นหอมของชะอมนี่แหละ
นี่ค่ะมัน สุดเด็ดมันจะอยู่ตรงชะอมนี่แหละค่ะ ให้มัน หอมๆนะคะ เหลืองๆน่าทาน เสร็จแล้วก็ชะอมขึ้นก่อนนะคะ นี่ค่ะ ชะอม แห้งแล้วก็จะขึ้นก่อนแล้ว จะเอาข้าวลงไปผัดค่ะ
กลิ่นชะอมติดกระทะ
เอากลิ่นชะอม
กลิ่นหอมชะอมติดกระทะ ผัดเลยนะอย่าไปล้างนะความหอม
เสร็จแล้วขอน้ำมัน ผัดข้าวนิดนึง
นี่ขวดนี้น้ำมันมะพร้าว
น้อยไปเพิ่มนิดนึง
ไม่เป็นไรใช้น้ำมันมะพร้าวแล้วดีต่อสุขภาพ
นะคะ แล้วคุณตั๊กก็จะเอากระเทียมลงนะคะโขลกกระเทียม เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ เสร็จแล้วคุณตั๊กก็จะใส่หมูสับนิดนึงค่ะ กระเทียมมันเหลืองแล้วนะคะใส่หมูสับนิดนึง ถ้าใครไม่ใส่ก็ได้นะคะไม่ว่ากันแต่คุณตั๊กใส่ให้พี่โดโด้หน่อย จะหอมเลยค่ะ พอหมูสุกประมาณสัก 80% แล้วคุณตั๊กก็จะใส่นี่ค่ะ ผัดลงไปเลยค่ะ1ช้อนนะคะ ใส่ช้อนครึ่งนะคะ ผัดกะปิ กับหมูเลย
เห็นอย่างนี้แล้วนึกถึงผัดหนำเลียบ สีมันคล้ายๆหนำเลียบแต่กะปิสีสวย
กะปิมันสวยสีมันสวย ผัดให้หอมเลยนะคะ เสร็จแล้วคุณตั๊กก็จะเอาข้าวลงนะคะ ข้าวคลุกไข่ลงค่ะ ข้าวเรียงเม็ดสวยนะคะ ผัดให้หอมเลยนะคะ ไข่มันจะรัดเม็ดข้าวนะคะจะเรียงเม็ดให้สวยงามเลยนะคะ
ไฟไม่ต้องแรงใช่ไหม
ไฟปานกลาง
คั่วไปเรื่อยๆ ข้าวสวยใช่ นี่ตั้งใจหุงไว้แต่เช้าใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้คิดอะไร ก็ว่า มันเหลือก็เลยมาทำ
แต่ว่าสูตรที่คุณหุงข้าวนะมันสูตรที่ใส่
น้ำส้มสายชูนี่แหละ
นั่นแหละมีสูตรนะฮะเพื่อนๆมีคนเข้าไปดูหลายแสนเลย
มัน
สูตรหุงข้าวเม็ดสวยแล้วก็ไม่เสียง่ายใช่ไหม มีเทคนิค
กะปิมันก็มีรสเค็มอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆนะคะแล้วครูตั๊กก็ จะใส่ขอใส่น้ำตาลนะคะนิดนึง
วันนั้นมี FC เข้าไปดูคลิปนั้นน่ะแล้วก็ถามมาว่าใช้ข้าวยี่ห้ออะไร คือบ้านเราหอมมะลิ 100% นะฮะที่เป็นที่จริงยี่ห้ออะไรก็ได้เป็นหอมมะลิ 100% แต่ว่าถ้าถามว่าใช้อะไรเนี่ยอันเนี้ยที่กำลังผัดอยู่เนี่ยคือ หงทองเนาะใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
ไหนดูดิอันนี้ หยิบเม็ดข้าว บางทีเจอยี่ห้ออะไรก็เป็นอันนี้ยี่ห้ออะไรอ่ะตราฉัตรอันนี้ก็ตราฉัตร
ตราฉัตร
แต่ว่าข้าวทำอันนู้นอ่ะเป็นหงทอง แต่ว่าดูฮะเพื่อนเหมือนกันแหละข้าวอ่ะเป็นหอมมะลิข้าวไทย
เสร็จแล้ว คุณตั๊กก็จะใส่ต้นหอมนะคะก่อน
เป็นข้าวไทยนะข้าวไทย
ตามด้วยนี่ค่ะ พริกขี้หนู แล้วก็พริกแดงจินดา
ข้อสำคัญต้องเป็นหอมมะลิ 100%
นี่ค่ะ ลงไปเลย
โอ้ หอมฟุ้ง
มันจะติดกระทะน้อยมากมันก็จะหอมๆนะคะ
เพราะเราผัดแห้งด้วยเราไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะด้วยไงคุณ
นี่เห็นไหม
ผัดแห้งผัดน้ำมันไม่ได้เยอะ ถ้าเราใส่น้ำมันมากกว่านี้มันจะไม่ติดหรอก แต่นี่ก็ไม่ถือว่าติดนะ ไม่ถือว่าติดหรอกปกติ
หอมมากเลยนะเพื่อนๆ ปิดแก๊สค่ะ ลองชิมดูสิอร่อยไหม น่าจะอร่อย หอมมากเลย อร่อย
หอม มันได้กลิ่นกุ้งเลยนะแปลว่ากะปิที่เขาให้มานี่กะปิดีนะคุณ
เลย
ได้กลิ่นกุ้งเลยอ่ะ
นะคะ
เดี๋ยว FC ถามอีกกะปิยี่ห้ออะไร <laughs> ไม่ได้ค่าโฆษณาแล้วก็ไม่ใช่กะปิที่ทางร้านเขาผลิต แต่ว่าเป็นกะปิที่ทางร้านเขาใช้ทำ
เอาคุณลองชิมดูซิว่าเป็นไง
อาหาร ไม่ชิมหรอกเชื่อฝีมือภรรยา ดูให้เพื่อนๆดูใกล้ๆชิม
มันกับแกงเป็ดผักกระดอง โอเค
อร่อยฮะ
อร่อยไหม
โอเค
โอเคใช่ไหม
แต่กลัวพี่โดโด้หรือแต่ถ้าเป็นผมนะผมเอากะปิเยอะกว่านี้ชอบหอม
ก็ ไม่ใช่ก็กลัวมัน เค็ม
ๆใช่ใช่มันก็ดีแล้วล่ะ
เพราะว่ามีผักกระดองแล้วไง
แต่ถ้าเกิดเป็นผมเองเนี่ยผมจะใส่กะปิให้เยอะๆชอบ ชอบอันนี้เอาแล้วแต่ชอบเลยนะเพื่อนสามารถก็คือบอกว่าสามารถใส่กะปิให้เยอะกว่านี้ได้
ได้ค่ะแล้วแต่ชอบนะคะอันนี้ก็คือครูตั๊กก็จะทาน3คนค่ะพ่อแม่ลูก โอ้โหถ้าเยอะแยะเลยเราจะไปส่ง ติดกระทะน้อยมากนะคะ
คือเราผัดแห้งๆ
ผัดให้แห้ง น้ำมันก็น้อยนะคะ
อย่ากูดดัง FC บ่น
ไปฝากข้างบ้านด้วย
นี่ไปเย็นชิม
ไปเย็นชิม
แกกินข้าวไม่เยอะ ในนี้มีผักไหมเนี่ยนึกถึงว่ามีจัดผักนะ แตงกวาแช่ตู้เย็นไว้หน่อยๆขมิ้นขาว
นี่ไม่มีเอาเท่าที่มีนะคะ
ติดเพิ่มไอติดไอ อะไรล่ะ ชะอมหน่อย ให้คนแก่ฮะเพื่อนๆ ไม่เข้มก็ดีอะไรแกกินไม่ได้ลิ้นคนแก่ไม่เหมือนลิ้นเรา
พอแล้วค่ะ แล้วก็เราจะถ่าย ข้างหน้า
ไงชิม
นั่นนะ ว่าจะเอาผักชีที่ล้างไว้
ลืมแต่งหน้า
ข้าวผัดกะปิของครูตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ อร่อยมาก หอม น่าทานนะคะ
บ้านใครมีกุนชงกุนเชียงทอดแล้วก็วางเรียงได้นะหมูหวานเป็นข้าวคลุกกะปิไปเลย